เราอยู่ในโลกนี้เราก็มีภาระเยอะไอ้ภาระที่มาถึงตัวเราก็มีภาระที่ไม่ใช่ของเราแต่เราไปคว้าเอาก็มี เพราะฉะนั้นต้องรู้จักวางที่เรามาฝึกภาวนา ให้ใจของเรารู้จักวางบ้าง ให้ยึดเฉพาะอย่างเดียวลมหายใจเข้าออก ยึดให้มั่นเลย ส่วนสิ่งอื่นๆแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปผ่านไปในขณะนี้มันไม่ใช่หน้าที่ของเรา ขึ้นชื่อว่าเรื่องของเราไม่ใช่ของเราไม่ใช่เรื่องของเราในขณะนี้ ลูกของเราหลานของเราหน้าที่ของเราการงานของเราวางให้หมดเลย ให้ใจเป็นมีอิสระบ้าง คนเราถ้าว่าเราแบกมากเกินไป คนอื่นเขามีปัญหาก็จะขอให้เราช่วยแบกสักนิดหนึ่งก็เราก็ไม่ไหวเพราะของเราก็หนักอยู่แล้ว ด้วยอย่างหนึ่งที่เราแบกนั้นน่ะ มันหลายเรื่องหลายราวใจก็วิ่งไปวิ่งมา เดี๋ยวจะรับผิดชอบเรื่องนั้นรับผิดชอบเรื่องนี้ผมจะได้ไม่ได้อะไรสักชิ้นเป็นชิ้นเป็นอัน ถ้าจะเอาจริงๆต้องให้มันมุ่งจริงๆดูแลจิตใจของเจ้าของให้เป็นอันดับแรก อย่างอื่นก็ค่อยรองลงมา ถ้าเรายึดตรงนี้ได้ อย่างอื่นก็ค่อยปลอดภัย ได้ของดีมาอ้าวเราจะใช้ในทางที่ดีได้ของที่ไม่ดีมาแล้วก็ยังใช้ในทางที่ดีได้เพราะใจของเรามีปัญญาอยู่ในตัวมีความมั่นคงอยู่ในตัว มองเห็นอะไรทะลุไปเลย เพราะจุดนี้เราทำให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้น งานการของเราถึงแม้ว่าเราวางเด็ดขาดยังไม่ได้ก็ให้รู้จักวางเป็นห่วงๆไป เป็นระยะระยะ จะได้เป็นนิสัยพอถึงเวลาที่จำเป็นที่จะต้องวางแล้วก็เราก็เคยวางมาแล้วแล้วก็วางได้ แต่ถ้ายังไม่ถึงขั้นที่จะวางทุกสิ่งทุกอย่างได้เด็ดขาดก็ให้ยึดอันนี้ว่ายึดลมหายใจยึดจิตอยู่ในปัจจุบันนี้แหละ ตัวรู้อยู่ในปัจจุบัน ให้ตัวนี้มั่นคง ส่วนอย่างอื่นก็ ทำได้ทำตามทั้งว่าทำได้แล้วก็ทำไปทำไม่ได้ก็เท่าเรื่องของโลกก็เป็นอย่างเงี้ย เราจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามใจเราไม่ได้ ก็ให้อย่างหนึ่งก็ให้ใจของเราเป็นตามที่เราคิดนะคืออยากจะให้มันพ้นจากทุกข์ อันนั้นต้องมุ่งมั่น แต่มันเป็นได้นะ